สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาถึงสายแปรสภาพสุดจี๊ดแล้วนะครับก่อนอื่นนะครับสำหรับเพื่อนๆแฟนๆ Hunter ที่เข้ามาดูนะครับคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมช่วยกดติดตามช่องใหม่ให้ด้วยแล้วกันนะครับขอฝากไว้ด้วยเนาะเอาละครับวันนี้เรามาดูสายแปรสภาพกันต่อดีกว่านะครับสายนี้มันจะเป็นสายที่สร้างสิ่งของหรือว่าอาวุธแบบมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าเลยนะครับสิ่งที่สร้างเนี่ยจะมีรายละเอียดเหมือนจริงทุกอย่างครับไม่เหมือนกับสายเปลี่ยนแปลงนั่นเองที่แค่จะเปลี่ยนคุณสมบัติเนนไปเป็นแบบอื่นนะครับหรืออาจจะปั้น เนนเนี่ยเป็นรูปร่างอื่นได้แต่มันก็ยังคงเป็นออร่าเนนอยู่เหมือนมังกรของเซโนอะไรทำนองนี้ก็ไม่งงนะผมพยายามจะเปรียบเทียบสายเปลี่ยนแปลงกับสายแปรสภาพให้ดูนะครับ เอาละครับสายแปรสภาพในเรื่องเนี่ยเท่าที่ผมนับได้นั้นมีประมาณสิบคนนะจะมีใครบ้างก็ไปดูกันเลยครับผมขอเริ่มที่คนแรกนะครับคุราปิก้าครับคนนี้สายเนนดั้งเดิมเนี่ยคือสายแปรสภาพนะครับและคุราปิก้าเนี่ยเมื่อเปิดโหมดตาแดงเนตรสีเพลิงเนี่ยก็จะกลายเป็นสายพิเศษอย่างที่เรารู้กันดีนั่นเองก็เรียกว่าเป็นคนที่มีเนนสองสายในตัวเองเลยก็ว่าได้แต่เอาจริงๆแล้วคุราปิก้าเนี่ยเมื่อกลายเป็นสายพิเศษแล้วนะครับความสามารถของเขาก็คือจะใช้เนนทุกสายได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่คือความโกงอีกหนึ่งอย่างเลยนะสายพิเศษที่ทำให้ใช้ความสามารถสายอื่นได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่แหละครับทำให้คุราปิก้านั้นใช้งานโซ่ทั้งห้าเส้นในนิ้วมือได้เลยเนาะเพราะว่าโซ่แต่ละเส้นนั้นก็มีความสามารถแล้วก็ใช้สายเนนแตกต่างกันไปนั่นแหละครับ ต่อมานะครับคนที่สองนะครับขอเป็นคนนี้แล้วกันนะครับเทพกาชาไคหรือผมจะขอเรียกว่าไคโตะแล้วกันนะครับง่ายดีคนนี้ก็มาแหวกเลยนะสามารถเรียกสล็อตปากมากออกมาสุ่มกาชาอาวุธเพื่อใช้งานได้นะครับไคโตะไม่สามารถเลือกอาวุธได้นะสุ่มแล้วต้องใช้ด้วยนะครับมันถึงจะหายไปความสามารถเนี้ยจินเป็นคนสอนไคโตะมาเองเลยความสามารถของไคโตะเนี่ยจะมีชื่อว่าเคซี่สล็อตครับอย่างที่บอกไปแล้วนะจะเรียกสล็อตออกมาแล้วก็สุ่มอาวุธตามหมายเลขนะครับซึ่งมีทั้งหมดเก้าอย่างนะ ตัวอย่างก็เช่นปืนยาวเคียวยาวคทาประมาณนี้ครับต่อมาครับคนที่สามก็คือโนครับนี่ก็เป็นตัวละครที่ผมชอบความสามารถมากที่สุดนะครับก็เคยบอกไปแล้วเนาะแล้วก็เป็นความสามารถที่แปลกแหวกแนวชาวบ้านเขาเลยครับนับเป็นตัวละครที่มีความสามารถเน้นสายมิติอีกตัวหนึ่งหรือจะบอกว่าเน้นสายแปรสภาพเนี่ยมักจะสามารถใช้งานมิติอื่นๆได้ด้วยนะเดี๋ยวจะมาว่ากันอีกทีเนาะความสามารถของโนจะมีชื่อว่า Hide and Seek ครับมันจะสร้างห้องมิติออกมานะโนสามารถเข้าออกห้องมิติได้ตามใจชอบครับโดยความสามารถนี้นะครับจะสร้างห้องมิติขึ้นมาที่มีทั้งหมดสี่ชั้นยี่สิบเอ็ดห้องนะครับก็จะมีหนึ่งห้องเป็นห้องเก็บของหรือว่าล็อกเกอร์นั่นเองขนาดของห้องก็ยังมีความแตกต่างกันด้วยนะครับห้องเล็กห้องใหญ่อะไรก็ว่ากันไปเนาะแต่ละห้องก็จะแยกจากกันนะครับเมื่อเข้าไปแล้วประตูมันจะปิดทันทีถ้าจะออกจากห้องเนี่ยก็ต้องออกทางประตูอีกบานหนึ่งเท่านั้นเนาะโนสามารถสร้างทางเข้าได้หลายทางในหนึ่งห้องด้วยนะครับก็ตามแต่ขนาดของห้องเลยก็ว่าได้ห้องใหญ่สุดที่ ไอแซคเนเทโรเคยเอาไว้สู้กับพวกคิมาราแอนสามารถสร้างทางเข้าได้ทั้งหมด สามสิบสอง ทางเลยทีเดียวครับ ส่วนโนเนี่ยจะมีกุญแจ master key นะที่สามารถเชื่อมทางออกของห้องเนี่ยกับสถานที่ใดๆก็ได้นะครับ อันนี้เป็นข้อดีเลย เวลาจะบันทึกจุดวาร์ปนะครับโนเนี่ยจะต้องประทับตาสัญลักษณ์ลงในพื้นที่นั้นๆนะครับ มันก็จะเชื่อมกับประตูห้องมิติเป็นเหมือนการบันทึกวาร์ปอธิบายง่ายๆก็คือโนเนี่ยสามารถเซฟจุดวาร์ปได้หลายๆที่ครับ แล้วก็เข้าออกผ่านห้องมิติได้เลย แน่นอนว่าสามารถพาคนอื่นเข้ามาที่ห้องมิตินี้ได้ด้วยนะครับ ตอนบุกวังราชามดเนี่ยโนเนี่ยต้องแอบเข้าวังนะไปสร้างจุดวาร์ปเอาไว้ก่อนครับ ส่วนทีมบุกวังเนี่ยก็จะนั่งประชุมหรือว่าเตรียมการกันอยู่ในห้องมิตินี่แหละครับ พอเริ่มบุกวังก็จะเข้าประตูวาร์ปไปโผล่ในวังได้เลยนะ ตรงจุดที่โนเนี่ยบันทึกเอาไว้ครับ เรียกว่าเป็นความสามารถที่โคตรดีเลยทีเดียว ส่วนเวลาต่อสู้เนี่ยโนจะมีอีกท่าหนึ่งนะ มีชื่อว่า Scream ครับที่ใช้เปิดปิดประตูมิติได้นะ มันเอาไว้เพื่อลบหรือว่าตัดบางส่วนของศัตรูได้ด้วยครับ ตามตัวอย่างเนี่ยโนประสานมือนะครับ แล้วก็เปิดเหมือนเป็นมิติอื่นขึ้นมาครับ จากนั้นก็ปิดเพื่อตัดศีรษะของคิมาราแอนตัวอื่นได้เลยครับ ต่อมานะครับ คนที่สี่กอนโทปี้ คนนี้ก็มีหลายคนที่อยากจะได้ความสามารถไปใช้งานนะ กอนโทปี้เนี่ยเรียกว่าเป็นของฝากนักก๊อปอย่างแท้จริงเลยครับ เขาสามารถก๊อปปี้สิ่งของที่ไม่มีชีวิตได้นะถ้าก๊อปปี้มนุษย์หรือสิ่งมีชีวิตเนี่ยก็จะได้เป็นตุ๊กตายางนะครับ เอ้ยไม่ใช่ ตุ๊กตาที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนต้นฉบับทุกอย่างเลยนะ แค่มันไม่มีชีวิตขยับไม่ได้นั่นเอง ความสามารถของกอนโทปี้มีชื่อว่า Gallery Fake ครับ จะใช้มือข้างซ้ายเนี่ยจับสิ่งของที่ต้องการก๊อปปี้นะ มือข้างขวาก็จะสร้างของก๊อปปี้ขึ้นมาครับ ที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลย สิ่งที่ก๊อปปี้ออกมานั้นจะอยู่ได้แค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้นครับ ใครจะเอาไปก๊อปเงินออกมาใช้เนี่ยก็ต้องรีบใช้กันหน่อยนะ ช่วงที่ปล้นงานประมูลในยอร์กชินเนี่ยกอนโทปี้เป็นคนก๊อปปี้ของประมูลทั้งหมดนะ แล้วก็เอาของปลอมเนี่ยไปประมูลขายครับ เรียกว่าหลอกขายกันหน้าด้านๆเลย ของประมูลพวกนี้ก็จะอยู่ได้แค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้นครับ ส่วนของจริงเนี่ยคุโรโร่เก็บเอาไว้เองเนาะ แล้วมันจะมีอยู่ฉากหนึ่งที่กอนโทปี้เนี่ยก๊อปปี้สมาชิกเงามายาทุกคนเลยนะครับ เอาไปทำเป็นศพปลอม ทิ้งเอาไว้ตามที่ต่างๆ เพื่อหลอกว่าสมาชิกเงามายานั้นถูกกำจัดหมดแล้วครับ ศพปลอมพวกนี้เหมือนจริงมากครับ สามารถหลอกพวกมาเฟียได้แบบแนบเนียนเลยทีเดียว กอนโทปี้นั้นสามารถก๊อปปี้ตึกร้างขนาดใหญ่นะครับ สร้างออกมาถึง สิบ ตึกเลยทีเดียวตามที่คุโรโร่สั่งนะครับ เจ้าตัวยังบอกอีกว่าก๊อปปี้ ห้าสิบ ตึกก็ยังไหว นั่นแสดงว่ากอนโทปี้ก็น่าจะมีพลังเนเยอะอยู่ในระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะยังไม่หมดนะครับ กอนโทปี้สามารถรู้ตำแหน่งสิ่งของที่ก๊อปปี้ไปแล้วด้วยนะครับ มันจะเหมือนว่ามี จี พี เอส ติดตามเลยก็ว่าได้ นับว่าเป็นคนที่มีความสามารถใช้ประโยชน์ได้หลากหลาย และหายากด้วยนะครับ แม้จะไม่ได้ใช้ในการต่อสู้ก็ตาม ในศึก deathmatch ระหว่างคุโรโร่กับฮิโซกะนะครับคุโรโร่ยืมความสามารถแกลเลอรี่เฟกของกอนโทปี้เนี่ยไปสร้างตุ๊กตามนุษย์มาติดระเบิด และสามารถเอาชนะฮิโซกะได้ด้วยนะครับ เอาละครับ คนต่อมาก็มาถึงคิวชิซุคุครับ ก็ยังเป็นอีกหนึ่งสมาชิกเงามายาเนาะชิซุคุนั้นจะเรียกเดเม่จังเครื่องดูดฝุ่นหน้าตาพิลึกพิลั่นออกมานะเดเม่จังเนี่ยจะดูดสิ่งที่ไม่มีชีวิตได้ตามคำสั่งของชิซุคุเลยครับ เช่นดูดสิ่งของในห้องโต๊ะเก้าอี้ ดูดเลือดดูดศพอะไรพวกนี้เก็บกวาดได้หมดเลย สิ่งที่ดูดไปเนี่ยจะไปอยู่อีกมิติหนึ่งนะครับ และเดเม่จังก็สามารถสำลอกสิ่งสุดท้ายที่ดูดไปออกมาได้นะ แต่สิ่งของก่อนหน้านั้นก็ไม่สามารถนำกลับมาได้แล้วครับ ชิซุคุเองก็ไม่รู้ว่าของที่ดูดเข้าไปเนี่ยมันไปอยู่ที่ไหน อย่างที่บอกนะครับ เนนสายนี้มักจะเกี่ยวข้องกับมิติอื่นได้ด้วยเนาะ ชิซุคุนั้นยังมีสัตว์สาบานด้วยนะครับ เธอบอกเองว่ามันสามารถใช้ตรวจจับพวกกับดักอะไรพวกนี้ได้ครับ แต่ก็ยังไม่เคยใช้ให้เราเห็นเนาะ เดเม่จังนั้นมีประโยชน์มากนะในการปล้นของพวกโจรเงามายานะครับ เพราะว่าชิซุคุจะเป็นคนที่คอยเก็บกวาดหลักฐานได้ดีมากๆเลยครับ นับเป็นคนที่มีความสามารถหายากคนหนึ่งเลยก็ว่าได้ เดเม่จังสามารถดูดพิษหรือสิ่งแปลกปลอมออกจากร่างกายมนุษย์ได้ด้วยนะเออส่วนในการต่อสู้เนี่ยชิซุคุมักจะสร้างบาดแผลให้กับศัตรูก่อนครับ แล้วก็สั่งให้เดเม่จังเนี่ยดูดเลือดจนหมดตัวได้เลยครับ ต่อมาครับก็ยังเป็นสมาชิกเงามายาอีกหนึ่งคนนะครับ คนนี้ก็คือโบโนเลนอฟครับ โบโนเลนอฟคือชนเผ่าหนึ่งนะครับที่เป็นชนกลุ่มน้อยที่ถูกขับไล่มานั่นแหละครับ ชนเผ่าเนี้ยจะเจาะรูตามร่างกายตั้งแต่เด็กๆแล้วเนาะ ตามร่างกายก็จะมีรูเต็มไปหมดเลย ใครกลัวรูก็ข้ามตรงนี้ไปได้เลยนะครับ นักรบในเผ่านะครับจะร่ายรำจนทำให้เกิดเสียงลมที่ผ่านตามรูของร่างกาย โดยความสามารถเน้นของโบโนเลนอฟนะครับจะมีชื่อว่า Battle Cantabile Prologue ก็คือการร่ายรำนี่แหละครับ แล้วก็จะแปลงร่างเป็นนักรบในเผ่านะ มีชงมีชุด costume มาเต็มสูบ มีอาวุธที่เป็นหอก ส่วนอีกหนึ่งท่านะครับก็คือ Battle Cantabile Jupiter ก็จะแปลงร่างเป็นดาวพฤหัสนะครับไล่บทขยี้ศัตรูด้วยความไวนะโบโนเลนอฟยังบอกอีกว่าสามารถปลอมตัวได้ด้วยนะ น่าจะแปลงร่างเป็นรูปลักษณ์อื่นนะครับ ต่อมานะครับคนนี้ก็คือเกนทูหนึ่งในสมาชิกบอมเบอร์ ความสามารถเน้นที่มีชื่อว่าเขาดาว เกนทูเนี่ยจะสร้างระเบิดติดกับเป้าหมายนะครับ แค่สัมผัสแล้วก็พูด keyword Bomber ก็จะเป็นการวางระเบิดกับเป้าหมายเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนั้นนะครับเกนทูจะบอกถึงความสามารถในการวางระเบิด แล้วก็วิธีการถอนระเบิดออกจากเป้าหมาย อันนี้คือเงื่อนไขของความสามารถนะ หลังจากนั้นระเบิดเวลามันจะเริ่มทำงานนั่นเอง ระเบิดเวลาเนี่ยจะมีเวลาราวๆหนึ่งชั่วโมงครับ มันจะเชื่อมต่อกับหัวใจนะ ถ้าเป้าหมายตื่นเต้นหรือเคลื่อนไหวเยอะจนหัวใจมันเต้นเร็วเนี่ยตัวเลขมันก็จะนับไวขึ้น หรือจะเรียกว่า ระเบิดจะระเบิดไวขึ้นกว่า หนึ่ง ชั่วโมงนั่นแหละครับ เกนทูยังมีความสามารถ Little Flower นะที่จับแล้วก็ระเบิดได้เลยทันทีครับ ถึงแม้ความแรงจะไม่เท่าเขาดาวหรือว่าระเบิดเวลา แต่ก็ใช้งานได้ง่ายกว่าเยอะเลยครับ นี่ก็เป็นไม้ตายอีกหนึ่งอย่างของเกนทูนั่นเอง เอาละครับ คนต่อมาก็คือคิมาร่าแอนจีโต้ครับคิมาร่าแอนที่มีส่วนผสมของเสือชีต้านะครับ ตัวนี้เด่นเรื่องความไวนะช่วงแรกเนี่ยมันมีแค่ความไวจริงๆเลยครับ และหลังจากที่มันได้ความสามารถมาเนี่ยมันก็นำมาลองกับโมราอุเลยทันที โดยจิโต้จะต้องสัมผัสเป้าหมายก่อนครับ หลังจากนั้นจะพาเป้าหมายไปอีกมิติหนึ่งอีกแล้วนะ สถานที่ที่มันพาไปเนี่ยจะเป็นเหมือนทุ่งหญ้าสวรรณาจำลองนะที่มันสร้างขึ้นมาครับ ขนาดเนี่ยน่าจะพอๆกับสนามเบสบอลครับ หลังจากนั้นนะครับเป้าหมายจะต้องจับตัวจีโต้ให้ได้ในเวลา แปด ชั่วโมงครับถึงจะออกจากสถานที่นี้ได้ ซึ่งจิโต้ที่มั่นใจในความไวอยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นต่ออยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าหมดเวลานะก็ยังจับจิโต้ไม่ได้ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ เพราะจิโต้เองก็ไม่ได้คิดเผื่อเอาไว้จะเรียกว่าตัวเขาเองนั้นก็ไม่รู้เหมือนกัน ในช่วงที่ไล่จับอยู่กับโมราอุนะครับจิโต้นั้นเข้าตาจน ความสามารถก็เลยพัฒนานะครับสร้างอาวุธใหม่ขึ้นมามันเป็นเหมือนหน้าไม้ติดกรงเล็บนั่นเองครับแต่ความไวของหน้าไม้ก็ยังด้อยกว่าฝีเท้าของจิโต้ซึ่งเรียกว่าไร้ประโยชน์เลยทีเดียวต่อมาก็ยังเป็นคิมาร่าแอนนะครับที่มีชื่อว่าเวลฟินครับเจ้าหมาขี้สงสัย ความสามารถของเวลฟินนะครับจะมีชื่อว่า Missile Man นะก็เป็นความสามารถที่สะท้อนอุปนิสัยขี้ระแวงของเจ้าตัวนั่นแหละครับการใช้งานนะครับอย่างแรกเลยก็คือต้องกำหนดเป้าหมายก่อนครับอย่างที่สองก็จะบรรจุลูกกระสุนก็คือคำถามหรือคำสั่งลงไปนะในกรณีที่มีคนโกหกหรือว่าขัดขืนนะครับก็จะเริ่มโจมตีทันทีนั่นเอง Missile Man นั้นถ้าเริ่มความสามารถครั้งหนึ่งแล้วนะมันจะไล่กวดแบบไม่ลดละจนกว่าจะเข้าเป้านั่นแหละครับหลังจากโดน Missile Man โจมตีไปแล้วนะครับอย่างที่อิกาลูโก้โดนแล้วเนาะก็จะมีตะขาบดำโผล่ขึ้นมาในร่างกายเป้าหมายครับเมื่อใดก็ตามที่เป้าหมายเนี่ยต่อต้านหรือคิดร้ายกับเบลฟินตะขาบดำมันก็จะโจมตีนะครับจนเป้าหมายนั้นทรมานจนแทบขาดใจเลยทีเดียวอย่างไรก็ตามนะครับ Missile Man เนี่ยมันก็เป็นแค่อุปกรณ์สำหรับต่อรองอย่างหนึ่งอะหรือเค้นข้อมูลทรมานคนน่าจะเหมาะกว่าครับเอาละครับต่อมานะครับคนสุดท้ายนะเป็นตัวละครที่มีชื่อว่าฮินลิกิครับคนนี้คาดเดากันว่าอยู่สายแปรสภาพนี่แหละครับปรากฏตัวในภาควานดำนะก็เป็นหนึ่งในสมาชิกพวกมาเฟียบนเรือวานดำนั่นแหละครับเขาสามารถเปลี่ยนสิ่งของที่ไม่มีชีวิตเนี่ยให้เป็นสิ่งมีชีวิตได้นะโดยที่กลไกของสิ่งนั้นยังคงอยู่ไม่งงเนาะก็ตัวอย่างนะครับฮินลิกิเนี่ยเปลี่ยนปืนกลเป็นงูอะไรทำนองนี้ครับส่วนงูที่เปลี่ยนมาแล้วเนี่ยจะสามารถยิงกระสุนออกจากปากได้ด้วยนะเออเป็นอะไรที่แปลกมากครับเอาละครับก็จบไปแล้วนะสำหรับสิบผู้ใช้เนนสายแปรสภาพทั้งหมดในเรื่อง Hunter x Hunter ส่วนเพื่อนๆมีคนไหนอีกที่นึกออกนอกจากนี้ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมเองก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ